สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธีรดา วงษ์ไกร รหัสนักศึกษา ศูนย์เจ็ดเจ็ด สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ จะมานำเสนอพระพุทธรูปสองปางค่ะ ปางที่หนึ่งนะคะ พระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ค่ะ ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ วัดหน้าพระเมรุนะคะ จังหวัดนครศรีอยุธยาค่ะ พระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่นะคะ ได้รับความนิยมนะคะ อย่างมากในสมัยอยุธยาตอนปลาย สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในความหมายของปางทรมานพญามหาชมพูนะคะ กษัตริย์ที่ถือพระองค์ว่าเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาลค่ะ พระองค์นะคะพระพุทธองค์นะคะ จึงเนรมิตพระองค์นะคะ ให้อยู่ในทรงในเครื่องทรงนะคะ อย่างจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่กว่าพญามหาชมพู และทรงเทศนาโปรดนะคะ จนทำให้กษัตริย์พระองค์นี้นะคะ ยอมผนวชและสำเร็จเป็นพระอรหันต์ค่ะ ลักษณะของพระพุทธรูปแสดงให้เห็นถึงงานช่างในสมัยอยุธยาตอนปลาย เป็นพระพุทธรูป ก่ออิฐถือปูนนะคะ ฉาบด้วยปูนปั้นลงรักปิดทอง ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในรัชกาลที่สาม แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และพระราชทานนามว่า พระพุทธนิมิตวิชิตมารโพลีศรีสำเพชรบรมไตรโลกนาถค่ะ ปางที่สองนะคะ พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรค่ะ ประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีมหาธาตุนะคะ วรมหาวิหาร จังหวัดกรุงเทพ พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืน ยกพระหัตถ์ทั้งสองข้างทั้งสองนะคะ แบขึ้นยื่นออกไปข้างหน้านะคะ เสมอพระอุระ เป็นกิริยาห้ามค่ะ บางแบบเป็นพระทรงเครื่องค่ะ ครั้งหนึ่งนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เสด็จไปประกาศพระศาสนายังตำบลอุรุเวลเสนานิคมนะคะ ทรงขอประทับอยู่ในสำนักของอุรุเวอุรุเวกัสสปะนะคะ ผู้เป็นหัวหน้าชนินนะคะ ซึ่งเป็น ที่เลื่อมใสของมหาชนนะคะ ในแคว้นมคธ ทรงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะคะ นานับประการเพื่อให้อุรุเวอุรุเวลกัสสปะนะคะ คลายความพยศลง พระองค์ทรงทำปาฏิหาริย์ห้ามน้ำที่ไหลบ่านะคะ มาจากทุกสารทิศมิให้เข้ามาในที่ประทับนะคะ และเสด็จ จงกรมภายในวัด ในวงล้อมนะคะ ที่มีน้ำเป็นกำแพง เหล่าชนินนะคะพายเรือมาดูเห็นเป็นอัศจรรย์นะคะ จึงยอมรับใน พุทธานุภาพนะคะ และขออุปสมบทเป็นพระสูตรเป็นพระภิกษุค่ะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ